ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ รับเงินบำเหน็จชราภาพ 122,112 บาท ได้ชัวร์มาบอกต่อนะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่ากรณีบำนาญชรากรณีชราภาพเนี่ยนะครับ เงินที่เราถูกหักแล้วไปเก็บสะสมไว้ในกองทุนชราภาพเนี่ยนะครับ มันถูกหัก 3% นะครับของ 5% ทั้งหมดนะครับที่เราถูกหักไป ซึ่งจะนำไปใช้ในการเก็บสะสมกรณีชราภาพเนี่ยแหละนะครับ นะครับ วิธีการคำนวณบำเหน็จชราภาพเราต้องรู้กันก่อนว่าเรามีเงินสมทบนะครับเท่าไหร่แล้วอยู่ในนั้นนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คนะครับว่าจำนวนเงินสมทบของคุณเท่าไหร่ ไปที่ข้อมูลทั่วไปการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ มาตรา 33 แล้วก็ไปดูนะครับในคอลัมน์ โดยยึดคอลัมน์สุดท้ายนะครับว่ารวมกันได้เท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ในตัวอย่างในวันนี้นะครับ เงินสงเคราะห์กรณีชราภาพนะครับ มาตรา 3339 นะครับ มีตั้งแต่ปี 55 ถึง 64 นะครับ รวมเงินสะสมนะครับ 102,000 บาท เดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่าจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าอัตรา บำเหน็จชราภาพเนี่ยมีผลประโยชน์ตอบแทนที่ประกันสังคมไปลงทุนเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งข้อมูลผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยประกันสังคมจะประกาศเอาไว้นะครับ ประกาศกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งจะประกาศทุกๆปีนั่นเองนะครับ ทำให้ข้อมูลนี้สามารถนำไปอ้างอิงได้นะว่าได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่นะครับ ไปใช้อ้างอิงในการคำนวณได้เลย มาคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันนะครับ ปี 2555 นะครับ สะสมเงินสมทบรวม 10,800 บาทนะครับ สะสม 10,800 อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี 55 คือ 4.15% นะครับ เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทน 448 บาท 20 สตางค์ ปี 56 นะครับ เงินสมทบ 10,800 บาท สะสมรวม 21,600 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 4.27% นะครับ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน 922 บาท 32 สตางค์ ปี 57 นะครับ เงินสมทบ 10,800 บาท สะสม 32,400 บาทนะครับ อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.66% นะครับ ผลประโยชน์ตอบแทน 1,185 บาท 84 สตางค์ ปี 58 นะครับ ผลเงินสมทบ 9,600 บาท สะสม 42,000 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.21% นะครับ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน 1,348 บาท 20 สตางค์ ปี 59 นะครับ เงินสมทบ 9,600 บาท สะสม
1 1821,600 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.65% นะครับ ผลประโยชน์ตอบแทน 1,883 บาท 40 สตางค์ ปี 60 นะครับ เงินสมทบ 9,600 บาท สะสม 61,200 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.61% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,209 บาท 32 สตางค์ ปี 61 นะครับ เงินสมทบ 10,000 บาท สะสม 71,200 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.16% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,249 บาท 92 สตางค์ ปี 62 นะครับ เงินสมทบ 10,000 บาท สะสม 81,200 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 4.2125% ผลประโยชน์ตอบแทน 3,451 บาท ปี 63 นะครับ เงินสมทบ 10,000 บาท สะสม 91,200 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 2.75% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,508 บาท ปี 64 นะครับ เงินสมทบ 1,800 บาท สะสมรวม 12,000 บาทนะครับ อัตราผลประโยชน์สะสมรวม 102,000 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน 3.83% รวมผลประโยชน์ตอบแทน 3,906 บาท 60 สตางค์ รวมนะครับผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดนะครับในทุกๆปีเลยคือ 20,112 บาท 80 สตางค์นะครับ เงินสะสม 102,000 บาท บวกผลประโยชน์ตอบแทน 21,102 บาท 80 สตางค์นะครับ รวมเป็นบำเหน็จที่ได้พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนคือ 122,112 บาท 80 สตางค์นั่นเองนะครับ ได้รับเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ
เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ